สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวพร้อมกับทดลองการใช้งานจริงของเจ้า ไมค์ ไวเลส XTUGA นะครับ รุ่น X-CM012 ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจาก Lazada ในราคา 1,234 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้ว ใช้ iPhone แล้วจะต่อยังไงนี่ครับ เรามี Lightning ก็คือ Lightning to 3.5 ตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก iStudio นะครับ 390 บาท แล้ววิธีต่อกับมือถือทำยังไงในกล่องมีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยครับ ครับผมเพื่อนๆครับในกล่องที่ให้มานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีตัว transmitter หรือตัวส่ง 2 ตัวนะครับสำหรับติดอยู่ที่พิธีกรนะครับ ตัว receiver ก็คืออยู่ที่มือถือหรืออยู่ที่กล้อง แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว hot shoe ที่สำหรับจับอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอยู่บน hot shoe ของกล้องหรือของมือถือก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสายไมค์นี่ครับ สายไมค์ตัวนี้นะครับ สายไมค์2ตัว ส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับเขาก็ใส่ใจดีมากๆเลยนะครับนี่ครับ สายนี้เขาจะเขียนว่า Camera Line นะครับเดี๋ยวจะ insert ให้ดูใกล้ๆนะครับ Camera Line หมายถึงว่าตัวที่ใช้กับกล้องจะเป็นเนี่ยครับ2ขีด3ป้อง2ขีด3ป้องนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นขีดเดียวป้องเดียวนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเขียนว่า Mobile Phone Line ครับ 4 ป้อง 3 ขีด 4 ป้อง 3 ขีดเนี่ยใช้กับมือถือ วิธีจำง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติตัวนี้ขาดหายไปปุ๊บมือถือเยอะ มือถือเยอะก็คือขีดเยอะกว่าป้องเยอะกว่า ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นขีดเดียวเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับ วิธีการต่อก็ง่าย ๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ติดอยู่ที่พิธีกร จะมีรูเขียนว่า MIC หรือไมค์นะครับ เพื่อนๆก็นี่ครับ เอาไมค์ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย ส่วนตัวนี้นะครับ receiver หรือตัวรับตัวที่อยู่ที่กล้องหรืออยู่ที่มือถือนะครับ ผมก็จะใช้กับโทรศัพท์มือถือนี่ครับ Mobile Phone Line นะครับ ก็คือ3ขีด4ป้องนะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ้ง อีกข้างหนึ่งนี่ครับสมมุติผมหยิบหัวเว่ยมานะครับ ก็เสียบเข้าไปที่แจ็ค 3.5 ของตูดมือถือเนี่ยครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ้ง เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว เห็นไหมครับ ครับผมเพื่อนๆนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ วิธีการต่อสาย Lightning เข้ากับ iPhone นะครับตัวนี้คือตัว Receive นะครับ ตัว Receiver นะครับ ผมก็จะเอาเนี่ยฮะขีดเดียวต่อเข้าไปนะครับ ปึ้งส่วนนี้นะครับเป็นตัวที่3ขีด4ป้องนะครับ ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็เอา Lightning มานะครับ Lightning มา เสียบเข้าไปเลยนี่ครับ ปึ้ง เสร็จแล้วก็เสียบเข้าตรงตูด iPhone แค่นี้เองครับ ดู iPhone นี่ครับ ดึงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว พร้อมถ่ายเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ใช้ แอปกล้อง iPhone เลยครับ กล้องของ iPhone เลยนะครับ ไม่ใช่ใช้แอปนอกที่โหลดมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยสาย Lightning แล้วก็ต่อด้วยสายของเขานะครับ Mobile Phone Line
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะครับถ่ายจาก Huawei Y9 นะครับ อันนี้คือ Wireless หรือไมค์ตัวที่ 1 นะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็คือ test กับ Oppo A31 นะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้เจ้า Wireless XTUGA นะครับ มาสักพักหนึ่งนะครับ Wireless XTUGA เนี่ยเขาจะมีรุ่น X-CM01 ก็จะมี ตัวรับ 1 ตัวตัวส่ง 1 ตัว เท่าที่เห็นราคานะครับ600 กว่าบาทหรือ 700 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ในท้องตลาดมีราคา 5 ถึง 7 800 เนี่ยหลายตัวมากเลยนะครับ แต่ที่เราซื้อตัวนี้มาเพราะเราชอบทรงชอบดีไซน์เขานะครับ จริงๆแล้วตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้สปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นแค่ ทดลองแล้วใช้แล้วอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นแค่นั้นเองนะครับ แล้วเชื่อว่าเพื่อนๆคงสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะมีตัวส่ง 2 ตัวตัวรับ 1 ตัวใช้ตัวเดียวได้ไหมได้เลยครับ ทดลองใช้มาแล้วนะครับ ใช้ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ ส่วน volume ในการเปิดนะครับ เปิดมาที่ประมาณเบอร์ 8 หรือเบอร์ 9 นะครับกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ได้ทดลองใช้กับ iPhone นะครับ iPhone 6 6s X XR XS Max 11 11 Pro 11 Pro Max แล้วก็ 12 Pro Max นะครับใช้ได้นะครับ ใช้กับสาย Lightning ธรรมดาที่เราต่อให้ดูนะครับ ส่วน Samsung ได้ทดลองใช้กับ A11 A71 A71 Plus แล้วก็ Mi 9 Mi 9เนี่ยที่ตูดเขาจะไม่มีรูแจ็ค 3.5 แต่เพื่อนที่ไปขอลองเขาเนี่ยนะครับเขามีเขาเรียกอะไรนะ Type C to 3.5 ใช้ได้นะครับ Oppo A31 ใช้ได้ หัวเว่ย Y9 ปี 2018 2019 ใช้ได้ Panasonic GS3 นะครับ กล้อง mirrorless ใช้ได้ ส่วนที่มีคนต่างชาติเขาลองใช้นะครับเขาใช้กับ Canon แล้วก็ Sony นะครับ แต่ยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองกับโทรศัพท์หลาย ๆ รุ่นแล้วก็มาบอกเพื่อน ๆ ตามคอมเมนต์ด้านล่างด้านล่างไปเรื่อย ๆ นะว่ามีรุ่นไหนใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะครับ ส่วน iPhone นะครับ confirm นะครับ ใช้ได้กับสาย Lightning to 3.5 ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนการต่อ Wireless XTUGA กับมือถือนะครับ ต่อตรงๆได้เลยครับ หรือจะผ่านแอปก็ได้ที่เราบอกนะครับ Shure Plus Motive Video ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็คือถ่านชาร์จกับไม่ชาร์จใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับสบายๆนะครับ อันนี้ต้องย้ำเลยนะครับ ที่สายเขามี Mobile Phone Line กับ Camera Line นะครับ ใช้กับมือถือเนี่ยก็จะมี ปล้องเยอะหน่อย ขีดเยอะหน่อยก็คือ3ขีด4ปล้องนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า ไมค์ ไวเลส XTUGA เนี่ยนะครับ เปิดมาปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งอะไรก็ได้นะครับ เพราะเขาตั้ง default มาแล้วครับ จากโรงงานน่า ส่วนเดี๋ยวจะใช้ iPhone 11 ถ่ายกับเจ้า ไมค์ ไวเลส XTUGA นะครับ ถ่ายเรื่องนิ้วล็อก หายได้เพียงเงิน 60 บาทนะครับ ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ 60 บาทจะเป็นยังไงนั้น เข้าไปดูได้ที่นะครับ อาคันตุกะ EP 258 ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมกันมานะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดสงสัยอะไร ข้อไหนประเด็นไหนนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวจะเข้ามาอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ อะไรที่ไม่รู้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ตอบกับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ